ในช่วงสมัยอิโดะของประเทศญี่ปุ่น มีชาวประมงที่ยากจนอยู่ใกล้ๆกับริมทะเล และมีสุสานเล็กๆตั้งอยู่ที่เนินเขาเตี้ยๆในหมู่บ้าน สุสานนี้ตั้งหันหน้าไปทางทะเล เป็นสุสานของปลาวาฬ คุณเดาได้ไหม ว่าทำไมสุสานปลาวาฬถูกสร้างขึ้น ที่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งนี้นั้น ตั้งอยู่บนภูเขา เป็นการยากลำบากที่จะทำการเพาะปลูก เพราะว่าระดับของพื้นดินไม่เอื้ออำนวยนั่นเอง ดังนั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้จึงจับปลาในทะเลที่บริเวณนั้น และอาศัยสิ่งนี้ยังชีพ ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงในปีนี้ หมู่บ้านได้รับผลกระทบที่ใหญ่มาก เนื่องมาจากพายุไต้ฝุ่นที่เข้ามาหลายครั้ง นอกจากนั้น เมื่อฤดูหนาวมาเยือน ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นำหมู่บ้านชาวประมงไปสู่ความยากจนอีก พ่อ แม่ และเด็กที่เป็นชาวประมงนั้นพูดคุยกันข้างๆเตา เรียกว่า อิโรลิ อิโรลิในที่นี้หมายถึง เตาที่ไม่มีไฟในการเผาไหม้ และไม่มีน้ำมันสำหรับแสงสว่างด้วย ในห้องนี้จึงเป็นห้องที่หนาวเย็นและมืด เธอรู้ไหมว่า ไต้ฝุ่นเหนี่ยวชีวิตพวกเราให้ต่ำลง เป็นตัวจับความจน และเป็นความเยือกเย็นที่อาจจะต่อเนื่องไป จงพยายามทำงานหนักในช่วงฤดูหนาวนี้อย่างดีนะ เออ อิโทคิชิ ไปกันเถอะ จะได้เสร็จวันนี้ด้วย โอ้ ใช่ ป๊าป๋า ฉันเข้าใจแล้ว อิโรคิชิและพ่อออกไปหาปลาแล้ว สถานที่จับปลานั้นไม่ได้ไกลไปจากชายฝั่งนัก พวกเราพบปลาวาฬใกล้ๆชายฝั่ง ปลาวาฬเป็นปลาที่จับยากกว่าปลาอื่นๆ และมันก็ยังเป็นการจับครั้งใหญ่อีกด้วย เนื่องจากปลาวาฬนั้นเต็มไปด้วยเนื้อและน้ำมัน สำหรับหมู่บ้านจนๆแล้ว มันเป็นเหมือนกับพรจากสวรรค์ เธอรู้ไหม อิโรคิชิ มันเป็นการดีมากถ้าจับปลาวาฬได้ ปลาวาฬกำลังมาและไปในอ่าวของหมู่บ้าน ปลาวาฬนั้นเป็นเหมือนการกินปลาตัวเล็กๆในหมู่บ้านนี้ บางครั้งถ้ามีน้ำพ่นขึ้นมาตามกระแสน้ำทะเล ชาวบ้านก็จะรู้ทันทีว่าเป็นปลาวาฬ เมื่อเจอปลาวาฬ ชาวบ้านในหมู่บ้านจะรวมตัวกันจับปลาวาฬจากชายฝั่ง โดยที่ชาวประมงในหมู่บ้านจะตัดสินใจอย่างไม่รีรอที่จะร่วมมือกันฆ่าปลาวาฬ การจับปลาวาฬนั้น ชาวประมงในหมู่บ้านจะเริ่มจากออกเรือหนึ่งลำ โดยการระดมคนทั่วไปในหมู่บ้าน และใช้เรือล้อมรอบทางเข้าอ่าวเล็ก หลังจากนั้น ชาวประมงก็จะจัดตาข่ายหนึ่งอันตรงๆ เพื่อดักปลาวาฬ และล่อปลาวาฬโดยใช้ปลาซาดีนที่อยู่ในตาข่าย จากนั้นก็รอเวลาที่ปลาวาฬจะมา ครั้งหนึ่ง ปลาวาฬพรวดเข้าไปในตาข่าย ชาวบ้านใช้ฉมวกหลายอัน ต้อนปลาวาฬเอาไว้ จากนั้นปลาวาฬจะถูกจับพันไปมาในตาข่ายหนึ่งอัน และปลาวาฬก็จะไม่สามารถหลบหนีไปได้ การตายในทะเลปรากฏขึ้น พร้อมกับเลือดร้อนๆของปลาวาฬ ชาวประมงในหมู่บ้านต่อสู้อย่างยิ่งในการฆ่าปลาวาฬ อิโรคิชิเพิ่มมีดในครัวหนึ่งอันที่ปาก และกระโดดเข้าไปในทะเล เขาคลานขึ้นไปยังด้านหลังของปลาวาฬ พร้อมเชือกที่ติดอยู่และแทงด้วยฉมวกหนึ่งอัน โดยที่เขาใช้มีดทำครัวได้อย่างคล่องแคล่ว ชาวประมงนำปลาวาฬจากอ่าวในทะเลมาแล่เป็นชิ้น ได้ยาวประมาณห้าเมตร ยิ่งไปกว่านั้น เนื้อ หนัง อวัยวะภายใน และกระดูกก็จะถูกนำไปใช้จนหมด พวกเราแบ่งปลาวาฬนี้ให้กับผู้หญิงและเด็กในหมู่บ้านด้วย ดังนั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านจึงมีชีวิตรอดไปได้ในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่หนาวเย็นโดยไม่มีการอดอาหารตาย ชาวบ้านในหมู่บ้านรู้สึกขอบคุณปลาวาฬ และได้ตระเตรียมสุสานเล็กๆให้กับปลาวาฬที่เนินเขา สุสานนี้สร้างขึ้นในสถานที่ที่สามารถมองเห็นทะเลได้โดยรอบ อิโรคิชิก็สวดภาวนาที่สุสานแห่งนี้ด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณปลาวาฬเหล่านี้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม คนในหมู่บ้านก็สามารถใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่ได้โดยอาศัยปลาวาฬเป็นอาหาร และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สุสานปลาวาฬนั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงความรุนแรงของลมหนาวในฤดูหนาวที่พัดผ่านหลายวันอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เมื่อครั้งหนึ่ง คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงว่า เฮ้ พวกเรา มีปลาวาฬตัวใหญ่มาที่ชายหาด เสียงนั้นเป็นเสียงของอิโรคิชิที่วิ่งอย่างเร่งรีบ ปลาวาฬตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่มาก ตัวมันใหญ่มากกว่าสามเท่าของปลาวาฬที่เราเคยจับได้เมื่อครั้งก่อน ปลาวาฬตัวนี้อยู่ใกล้ๆกับเนินเขาที่สุสานด้วย อิโรคิชิวิ่งอย่างรีบเร่งเพื่อไปดูปลาวาฬตัวนั้น โดยการน้าวตัวเองไปดูใกล้ๆตาของปลาวาฬ ปลาวาฬตัวนั้นจ้องมองไปที่สุสานบนเนินเขา เปล่งแสงระยิบระยับในดวงตา โอ้ ไม่น่าเชื่อ มันเป็น ก่อนหน้านี้ นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงไปได้ เพื่อการดำรงชีวิตให้อยู่รอดในหมู่บ้านจนๆนั้น พวกเราจึงต้องฆ่าปลาวาฬตัวนั้น เพื่อนำมาทำเป็นอาหาร คนในหมู่บ้านจึงใช้การโจมตีให้ปลาวาฬตายให้รวดเร็วที่สุด และแบ่งเนื้อปลาวาฬให้กับทุกคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านในหมู่บ้านรู้สึกขอบคุณปลาวาฬขนาดใหญ่ตัวนี้มาก ที่เข้ามาในหมู่บ้าน พวกเราสามารถมีชีวิตรอดในช่วงฤดูหนาวปีนี้ไปได้ เธอรู้ไหมอิโรคิชิ ต้องขอบคุณปลาวาฬนะ เพราะว่าตอนนี้ท้องเราอิ่มและมีแสงสว่างขึ้นมาได้ เพราะว่าปลาวาฬนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ เมื่อฤดูหนาวผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแทนที่ ต้นซากุระออกดอกบานสะพรั่ง ในหมู่บ้านจนๆ ซึ่งในช่วงนี้ชาวประมงจะเริ่มต้นการผลิต นับเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับคนในหมู่บ้าน ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้สร้างสุสานขนาดใหญ่ข้างๆกับสุสานขนาดเล็ก สิ่งนี้เป็นการขอบคุณสำหรับปลาวาฬตัวใหญ่ที่เข้ามาช่วยชีวิตคนในหมู่บ้าน และเป็นการภาวนาให้เกิดความปลอดภัยในการจับปลาตัวใหญ่ในครั้งต่อไป โดยที่ชาวบ้านแห่งนี้เก็บรักษาสองสิ่งนี้เอาไว้ และถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องกระทำในทุกๆปี เนื่องจากคนในหมู่บ้านนับถือศาสนาพุทธ สุสานปลาวาฬนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับปลาวาฬที่ผ่านเข้ามาในทุกๆปีนั่นเอง ป๊าป๋า ตอนเช้าแล้วพระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้ ใช่แล้ว พวกเราสามารถจับปลาตัวใหญ่ได้ เพราะว่าเป็นการได้รับพร จงช่วยกันทำวันนี้ให้ดีที่สุดเลยนะ จบแบบมีความสุข